ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะค่ะเรามารับชมความสวยงามของใบมีดและมีดกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ สวยงามค่ะ งาฉ่ำนะคะ ค่ะ ค่ะ งาสวยงามค่ะ เป็นมีดเก่า ดั้งเดิมนะคะ ค่ะเก่าเดิมๆเลยค่ะ ค่ะ เรามารับชมใบมีดกันนะคะ ค่ะ ลายนาคสมพงษ์นะคะ สวยงามค่ะ เก่าเดิมๆเลยนะคะ ด้ามและกันแน่นค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะเหล็กเก่าโบราณโบราณค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด นะคะ ศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ